ชี้ขาดไง
ชี้ขาดเลย
ของเรามสไม่มีใช่ไหม
เมื่อสภาซูรอพูดว่าอะไรสภาอูมะอารามะอะไรการลงมติก็เรียกการพัตวา
พัตวา
โดยผู้นำสูงสุดของเขา
เออพัตวาพัตวาใช่ใช่
ของเขาเลย
เพราะฉะนั้นถ้ากฎหมายนี้ผ่านสิ่งที่มันไม่เกิดมันจะต้องเกิดก็คือมันจะต้องตั้งสภาอุลามะสภาสุรอขึ้นมา
มันจะต้องตั้ง แล้วตั้งในประเทศไทยได้ใช่ไหม
เหนือศาลเลย
ตอนนี้มันตั้งไม่ได้มันเสนอแล้วเราไม่ยอม
ไม่ยอมเออเราก็อย่าไปยอมเราต้องค้าน
อาจารย์ ป๋าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวป๋าค่อยพูดนะเดี๋ยวผมถามแป๊บหนึ่งนะ
เออ
เอออย่าไปยอม
มันเสนอเข้าไปที่กองทัพภาคสี่แล้วขอตั้งสภาอุลามะ
กรณี ป๋า ป๋าเดี๋ยว
เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ขอตั้งสภาสุรอเราไม่ยอม
กรณี
อย่าไปยอมอย่าไปยอม
อ้าวอ้าวเดี๋ยวฟังนะครับ กรณีที่
แล้วท่านไม่รู้ข้อเท็จจริงไม่ได้เลย
ประเด็นพรบที่เขาเสนอเข้ามาโดยนักการเมืองซึ่งเราก็รู้อยู่แล้ว
เขาเสนอสองประเด็น
นะครับอ่าอ่า
ฟังนะ
อ่าโอเค
เขาเสนอสองประเด็นที่ทนายนิมิตอธิบายนั้นถูกแล้วเสนอประเด็นที่หนึ่ง หมิ่นประมาท
ครับ
หมิ่นศาสนาโดยวาจา
โดยวาจา
เอาไปเรื่อย
มันเขาล้อตามกฎหมายหมิ่นประมาทนะโทษเบา
อืม
ใช่ไหมแล้วก็หมิ่นประมาทอันที่สองวงเล็บสองก็คือหมิ่นประมาทโดยใช้สื่อ
ๆอ่า
โทษหนักขึ้น
ครับ
ทีนี้ประเด็นถามว่าพฤติกรรมอย่างไรถือว่าหมิ่นประมาท
ที่เข้าข่ายเข้าข่าย
ใช่ครับ
เออของเขามีสองแสนพฤติกรรม
เขา
อ่า
ถ้าหากว่าเป็นหมิ่นประมาทบุคคลเราตัดสินด้วยคำพิพากษาศาลฎีกา
อ่า อ่า
ไม่ใช่ศาลฎีกาบอกว่าเมื่อก่อนบอกไอ้ไอ้โง่
อืม
เมื่อก่อนไม่หมิ่นใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้ศาลฎีกาบอกว่าด่าว่าไอ้โง่มันหมิ่น
ครับ
อ่า
อ่า
ใช่ไหม
โง่นี่มิน
หรืออะไรหลายๆเรื่องอะนะ หรือว่าดอกทองอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ไอ้เหี้ยอย่างเงี้ยเป็นหมดแล้ว
มิน
วินิจฉัยโดยศาลฎีกา
ศาลฎีกาวินิจฉัยเป็นคำที่ไม่ถูกต้อง
องค์คณะศาลฎีกาว่าอะไรหมิ่นไม่หมิ่นอะไรหมิ่นไม่หมิ่นก็เป็นมาตรฐานใช่ไหม
เป็นคำที่ไม่ไพเราะ บรรทัดฐาน
แต่ของเขาเนี่ยเนื่องจากการตัดสินว่าอะไรหมิ่นไม่หมิ่นเนี่ย เขาจะอาศัย
อุลการอัลกุรอานมาตีความ
เขา ของหะดีษโดยตั้งคณะบุคคลก็เรียกว่าสภาสุรอ
สบา
สภา
หรือ
สุรอ
ตุลา
สภาอุลามะ
เดี๋ยวขยายขยายครับว่าฮัดดิสความหมายฮัดดิสคืออะไร
หะดีษก็คือคำคำอธิอธิบายของอิหม่ามหรือ
หะดิษหะดิษ อธิบาย
ถ้าเทียบ
มา
ของเช็ค
กับพุทธว่าอย่างไรคือ
อัฏฐกอัฏฐาก
โดยประมาณ
อัฏฐา
อรรถกถา
อัฏฐา
พระพุทธทาส
อ่าอรรถกถาอ่าโอเค
ฮ่าฮ่าฮ่า
เอ่ออัฏฐ
อ่าต่อเลยครับต่อ
ของเราก็เช่นพระพุทธทาสท่านอธิบาย
อ่า ครับ
อธิบายอ่า
หรือว่า พระ
ต้องให้ยาวหน่อยนะ
ธรรมกายใครนะ
ไม่ไม่มีเก้าอี้นะ
ท่านใช้
ธัมมชโย
ธรรมชโยอธิบายเรื่องว่า
เออ
นิพพาน
อัตตาอนัตตา
นิพพาน
อนัตตา
นิพพาน
เป็นอัตตา
คนก็
อนัตตา
นี่ประเทศ
ไปเชื่อว่าอัตตาอนัตตา
เออ
นั่นถ้าเป็น
โทษนะ
เชื่อหรือไม่เชื่อ
เขาก็เทียบได้กับว่าเป็นเป็นอาดิษ
เอาแล้ว
ครับ
เอาเก้าอี้
นิดนะ
อ่า
เป็นอาดิษ
นั่งไหม
ครับผมอ่ะ
โดยอธิบายสุเราะเออสุเราะนี่คือสุเราะนี่คือบทบัญญัติ
สุเราะห์คือบทบัญญัติอ่า
อาดิษ บทบัญญัติ
บทบัญญัติ
ไม่เป็นไร
อ่า
มันมีมันมีฮัดดิษสุเราะห์
ก็เขาก็ไปอธิบายเขาเรียกว่าเป็นอาดิษ
อ่า
อาดิษเพื่อปรากฏหลักฐานเป็นระบบเขาเรียกว่ากีตับ
กีตับ
เขียนเป็นตำรา
กีตับที่เอาลงเป็น
เอาอาดิษเนี่ยไปเขียน
ถ้าบันทึก บันทึกเป็นคำสอน
อ่าโอเค
เป็นคำสอนเป็นตำราขึ้นมา
อ๋อ
ของอิหม่าม
เพราะฉะนั้นปัญหาที่มันเกิดขึ้นในขณะนี้ที่เราพบ ที่มันได้เกิดความวุ่นวายเพราะแต่ละปอเนาะแต่ละมัสยิดมันใช้อาดิษต่างกันใช้กีตับต่างกัน
ต่างกันไม่เหมือนกันเออมันทำให้สับสนวุ่นวาย
มันก็บอกว่า
ยกตัวอย่างเอายกตัวอย่างหน่อย
อ่า
ตัวอย่าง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 
ที่ที่ที่ท่าน
นี่แจกจ่ายแจกจ่าย
พระเทพจะไปเยี่ยม
อ่า
ไปเยี่ยมปอนอนั้นเป็นยังไง
เมื่อก่อนผมนี่ไม่เข้าใจ
เออว่าว่า
ผมเองก็โง่เหมือนพวกเรานี่แหละ
เออเออนี่ได้นี่ได้
โง่มากๆด้วย
<laughs> ตายแล้วกูโง่ได้
อ่ะเข้าใจแล้วเข้าใจ
เออ พระเทพ
บุคคลสำคัญเออ
ให้เราคัดเลือกปอนอสิบห้าแห่ง
เออสิบห้าอย่าง
นะ เพื่อจะเข้าไปส่งเสริมท่านอยากจะส่งเสริมใช่ไหม
เออ ใช่ถูกถูก
เราก็คัดเลือกพอคัดเลือกเสร็จ
เออ
เราก็ให้การสนับสนุนทุกอย่าง
เออช่วย
ปล่อยมันสอนไปอะไรไปแล้ววันหนึ่งในวังก็แจ้งว่าพระเทพจะเข้าไปเยี่ยมปอนอ
เออ
ทั้งสิบห้าแห่งเนี้ย
สิบห้าอย่าง
เออ
อืม
ขอให้เราเตรียมการแค่นั้นมันปิดปอนอเลย
เตรียมการ อ้าวชิบหายเลย
อุ้ย
ปิดเลย
<laughs> โอ้โห
มันเป็นคลังอาวุธใช่ไหมข้างใน
ไม่เลยผมก็ถามว่าทำไมมันปิดวะ
เออ ปิดทำไม
ก็มีเด็กคน
สาสาเหตุที่ปิด
เออไอเด็กคนหนึ่งมันเป็นเด็กของเรานะ
เออว่า
หนูก็ไม่รู้ค่ะผอผอลองไปถามอิหม่ามคนนั้นเนี่ยเขาเป็นเพื่อนผอไม่ใช่เหรอเขาพูดถึงผออยู่
เออ เออ
ไปถามดูดิ
เออ
ผมไม่รู้ผมก็ไปหามันดิ
ไปหาเลย
มันชวนคุยคุยกันมันก็ให้ข้อมูลทั้งหมด ให้ข้อมูล หลังจากนั้นมันถูกยิง
โอ้โห
ข้อมูลที่ผมได้มาจาก อิหม่ามคนนี้ก็คือว่าที่มันสอนอยู่มันใช้กีตับอื่น
มีตับเหรอ
กีตับอื่นแล้วก็คัมภีร์อื่น
กีตับหะดิษไอ้ไอ้กีฮัดกีฮัด
คัมภีร์อื่นที่ไม่ใช่ของแท้
ไม่ใช่ที่เผยแพร่ทั่วไปมันมีบท
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เสริมนู่นนี่นะ
คำคำว่ากีตับนี่หมายถึง
ก็คือคำ
กีตับคือตำราสอนกฎหมาย
ตำราเรียน
สอนกฎหมาย
ตำราคำสอน
ตำราสอนศาสนา
บิดเบือน
อ่า
บิดเบือนใช่ไหม
มันไปบิด
บิดเบือนนะ
ไปบิดอาดิษ
โอเค
บิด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 
อ่าต่อครับต่อ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออ ผมถามว่าทำไมมันต้องเก็บอ่ะ
เออเพราะว่า
ทำไมต้องปิดมันเก็บ
อืม
เอาของที่ไม่เป็นปัญหาใส่เข้าไป
อืม
อืม
ของจริงกับของของทำจริงกับของหลอกเขามีเขามี
ตกตกลงไอ้นี่คือเรื่องทั้งหมดเนี่ยนะคือคนพุทธทั่วไทยไม่รู้ใช่ไหม
เขามีฉากนะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่มีใครรู้
ไม่มีใครรู้มันก็
ก็ไม่รู้
ผมก็ไม่รู้
จะ
เพราะอะไร
แล้วมันจะออกกฎหมายตัวนี้มาใช้กับคนพุทธทั้งประเทศด้วยใช่ไหม
คือกฎหมายนี้ดูเผินๆเหมือนไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรแต่
โอ้
แต่การวินิจฉัยว่าอะไรหมิ่นหรือไม่หมิ่นน่ะ
มี
เออซ่อนอะไร
เออ
มันไม่ได้อยู่ที่ตุลาการ
ไว้ เออ
อ๋ออยู่ที่
มันจะอยู่ที่สภาสุรอ
ดูรอของ
เอา
หรือ
อิสลาม
แล้วก็คือคนอิสลามเป็นคนตัดสินเหรอ
สภาอุลามะ
เดี๋ยว
ใช่
ป๋า
โอ้ย
ไม่ใช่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 อ่ะอ่ะอ่ะ
ป๋าอธิบายคำว่าสั้นๆนะ
อ่ะเข้าใจ
อ่า
สภาสุรอกับสภา
ผิดอยู่
อืม
อะไรนะ
ฮะ
อันนี้
สุรอกับอะไร
สภาสุรอกับสภาอุลามะ
อุลามะอยากให้อธิบายที่จะได้ขยายความให้
สภาอุลามะก็คือคนที่มาชี้ขาด
คนไทยที่ไม่เข้าใจ อ่า
ชี้ขาด
ก็ก็คือตุลาการของอิสลามมาพูดง่ายๆ
เออ
ก็คือผู้พิพากษาตุลาการนั่น
ตุลาการอิสลาม
คือตุลาการ
แหละ
เขา
ชี้ขาด
เออ
ชี้ยังไง
ปัญหาการเมืองการปกครอง
อ่าอ่า
เขาชี้
ศาสนา
ต่อครับ
อืม
ยังไงผู้
ตอนนี้ต่อ
อืม
พิพากษาต้องไปตามนั้น
เมื่อเมื่อสภาอุลามะตัดสินยังไงแล้วก็จะมีการพัตวาคือการประกาศโดยผู้นำประกาศรับรอง
พัตวาคือประกาศเนาะ
เป็นหลักเออรับรองเป็นหลักการของ
ก็เหมือนกับเหมือนกับโคเมนีอ่ะมันพัตวาไง
อ่า
พัตวาว่านี่ยาดูราบี
โอ้โห
แล้วแล้วคำว่าอายัดอะไรนี่คือ
อายัดก็คือหัวข้อคำสอน
หัวข้อคำสอนเดี๋ยวนะอ
คำสอน
chapter chapter
่า